มานะ มานะครับ มานะ มามานะ มานะ มานะครับเนี่ย มานะมาแล้ว หวานตรงนี้กันจ้ะ พอปีที่แล้วมันออกอยู่นี่เนาะ ปีที่แล้วมันออกอยู่นี่บักหลายเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่าตีมามันกระเทาจ้ะ ปลาแห้งพอได้ออกจ้ะ ปลาราสเบอร์รี่พี่น้อง นี่จ้ะถ้าตีไพ่เบิ่งกก กกนั่น อืม ปลาปลา โอ้พระเจ้าตัดออกค่ะพี่น้อง พระเจ้าตัดมองนี้ออกจ้ะ เนี่ย แต่กระดกอยู่ค่ะเก็บเอาตรงนี้ก็สิพอแล้วมั้งค่ะเนาะ เนี่ย มาพี่น้อง ราสเบอร์รี่ พูนจ้ะเห็นป่ะ เนี่ยค่ะ ไป ตีเก็บมาจ้ะเนาะ จ้ะพี่น้อง ดกดกจ้ะมุนดู นู่นน่ะนู่นน่ะ เห็นป่ะ เก็บกันค่ะ เอากระป๋องน้อยมาสองกระป๋องจ้ะ อันนี้เป็นของป่าแถบฟังทางผลกับแม่นหมดเลยจ้ะ ขึ้นไปพุ่นเนาะ ที่ส่วนผีเพิ่นมาเก็บอยู่จ้ะ ฝรั่งเขาเจ้าก็เก็บเลยพี่น้องบางคนเขาเจ้าก็เก็บจ้ะ ป่านี่ตรงนี้มันบ่นี่ดีจ้ะพี่น้อง มันบ่อันมีมีหนอนดีจ้ะเห็นบ่ บางต้นมีหนอนหลายก็บ่เก็บเอาจ้ะเลือกเอาเนาะ เก็บนี่ได้พาพี่น้องเข้าป่าจ้ะไปเบิ่งเห็ด กินเก็บไปกลืนน้ำลายไปจ้ะมึง อืม อืม นี่ค่ะ พวงมันอันนี้เนาะพี่น้องเนาะของปลาพวงมันจะเป็นพวงจังซี่เนาะค่ะ พวงหาตรงต้นดู ต้องนั่งเก็บพี่น้อง ถ้าบ่นั่งพี่น้องก็บ่เห็นหน่วยนำจ้ะมันมันหลวงพี่น้องต้องนั่งเก็บลงจังซี่เนาะค่ะพุ่นน่ะ พี่น้องค่อยเห็นหน่วยมันชัดๆจ้ะ อันนี้ของป่านะคะ อุ๊ย แต่มันสามแฮมก็หลวงพี่น้อง คิดว่าต้นเดียวก็พอแล้วมั้งค่ะเนาะ ที่คิดว่า ต้นนี้บ่ค่อยหวานปานใดจ้ะ แต่ออกส้มๆ มีบางต้นที่แบบมันหวาน มีจ้ะ โอ้ข้างในเพิ่นหน่วยใหญ่พี่น้องเพิ่นน่ะ ข้างในหน่วยใหญ่จ้ะ ข้างนอกเพิ่นข้างนอกเพิ่นหน่วยน้อยเนาะ เข้าไปเอาได้พี่น้อง ข้างในนี่จ้ะหน่วยใหญ่ ยามมื้อเช้ามีหมอกลงพี่น้องเอ้ย อากาศมันเริ่มเย็นมาแล้วจ้ะยามมื้อเช้า ถึงฤดูกาลเก็บเห็ดเต็มตัวแล้วจ้า เห็ดก็เริ่มออกใหญ่แล้วจ้ะ พากันออกหลายแล้วเห็ดก็ได้ โอ้พี่น้องข้างในนั้นเอาบ่ได้จ้ะเบิ่งดู ที่เอาบ่ได้จ้ะมันนั่น มันติดเขาอิหยังน่ะ โอ้ตกใจหมดเอิ้นนะ พอย่างไปหัน เก็บไปก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกจ้ะพี่น้อง เก็บไปให้ลูกกินจ้ะ เอามันดูดเอากด บ่ได้เฮ็ดโจกเฮ็ดแยมดอกจ้ะ เก็บไปก็กินหมด หอมหอมเนาะจ้ะ สุกแห้งมันก็หอม เดี๋ยวตีพาพี่น้องย่างไปเบิ่งข้างหน้านำจ้ะ อุ้ย ลองสั่งพี่น้อง ป่าราสเบอร์รี่หกหกจ้ะปีนี้ มึงดู คุณนะคะ ไป แล้วนะ ตรงนี้ดีกว่าจ้ะ เออนะลูก เก็บจักหน่อยก็สิ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ตีไปหาเก็บคนเดียวจ้ะ ถ่ายไปนำเก็บไปนำมันบ่ค่อยนั่นมันเก็บช้าจ้ะ เดี๋ยวเดินมาดูฝั่งนี้ หน่วยมันใหญ่บ่ ฝั่งทางนี้ เดินไปนำก็หาเห็ดไปนำจ้ะ ปีนั้นที่พ้อเห็ดเผิ้งหวานอยู่นี่แหละพี่น้อง อยู่ป่านี่แหละจ้ะเห็ดผึ้งหวาน ว้าวตัวนี้หน่วยใหญ่พี่น้อง อืม นี่จ้ะ เออนะเอ้ย เออนะเออนะก่อนพี่น้องเพิ่นสิไป ไล่นกจ้ะ ไล่นกไล่หนู เก็บตัวนี้ตีขอตัวพี่น้องไปนะจ๊ะเนาะตีจะขอเก็บ อันนี้ ปิดกล่องเก็บเอาจ้ะ ไม่ค่อยถนัด ไปแล้วค่ะพี่น้อง เราจะขอเก็บแล้วค่ะที่จะเก็บของหันเนาะค่ะเนาะ นะคะ เดี๋ยวมันจะ เก็บอะไรง่ายจ้ะมันสาเนาะ ค่ะคลิปนี้ที่ขอลาพี่น้องเข้าไปก่อนนะจ๊ะเนาะฝากคลิปหน้าจ้า หาเด็กขับป่าเดี๋ยวถ่ายเก็บคลิป เก็บมาเห็นมาฝากพี่น้องเข้าเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวรอน้องซับพนักงานเดินงานก่อนค่ะ คลิปนี้ที่ขอตัวกลับก่อนจ้า ว่ามันกลับดอกพี่น้องจะหยุดคลิปไปจะเก็บ เอาสองมือจ้ะมันก็มันก็สิเร็ว ปะค่ะ ขอตัวค่ะพี่น้องเนาะ ก่อนจบคลิป พามาเบิ่งเห็ดก่อนจ้ะ เนี่ย นะคะที่จะเก็บเอาตรงนี้พี่น้องนี่มันดก นี่จ้ะ เดี๋ยวค่ะแล้วจีจะปิดคลิป เก็บเอาตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ ลองดูจ้ะ ไปค่ะ สวัสดีนะคะ พบคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย